หลังจากที่ได้ท่องเที่ยวเมือง Tirano กันอย่างเต็มอิ่ม ก็ได้เวลาเดินทางกลับ St.Moritz โดยรถไฟเส้นทางมรดกโลกอย่าง BERNINA EXPRESS
โอ้จริงๆแล้วเนี่ย เราต่อไปลูคาโน่ได้อีกนะเข้าไปแต่ใช้รถ
ไม่ไปนู่นเลยมิลานโน่เลย ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
เราจะกลับมานอนทันที่กระเป๋าอยู่ที่นี่
เดี๋ยวก็ส่งกระเป๋ามานี่
โอ้ย
ก็บริการดีนะรถไฟสายเนี้ย
ไม่ คราวนี้คือเราเที่ยวเสร็จแล้วคุณผู้ชมฮะไปเมือง ของอิตาลีเรียบร้อยมาทานอาหารเที่ยงนะฮะกลับไป St.Moritz เมื่อกี้เราไปที่ Tirano นะฮะเดี๋ยวจะลองจะทาน snack บนรถไฟนะกำลังดูเมนูอยู่อย่างขมักเขม้นเลยนะครับ ตัดสินใจไม่ผิดเลย เมื่อเช้าเนี่ยนั่งทานอาหารเช้าด้วยกันแล้วก็อยากจะ มาทานอาหารเที่ยงแบบอิตาลีนะฮะ ก็เลยวางแผนกันเลยสายๆก็เลยขึ้นกระโดดขึ้นรถไฟขบวนนี้ฮะ BERNINA EXPRESS คุณผู้ชม
ที่สุดเลยบริการดีมากแล้วก็บางขบวนนะ
ฮะ ครับ
จะมีแบบเมื่อกี้เราสั่ง snack หรือว่าของว่าง
ครับ ครับ
ทานได้บางขบวนก็จะมีคุณลุง ลากรถเข็นมาขายได้กาแฟกับน้ำอย่างเดียว
เข็นกุ้งแล้วกาแฟก็เป็นกาแฟครับ
แบบ
กาแฟแคปซูลอ่ะคุณผู้ชม
แบบ แคปซูลใส่เข้าไป
ชงกันสดๆเลยหอมเลยนะฮะ
หอมอร่อยอร่อย
ตัดสินใจไม่ผิดนั่งรถไฟมาชมวิวทิวทัศน์สองข้างทางขามาเรานั่งฝั่งนู้นเดี๋ยวขากลับเรานั่งฝั่งนี้
นั่นน่ะกำลังจะบอก
คุณผู้ชมเป็นไง
ท่านผู้ชมจะได้เห็นวิวคนละฝั่งตรงนี้ก็เห็นวิว
ฝั่งหนึ่ง ครับ โอ้โหคุณผู้ชมดูเนี่ยเห็นไหม
นี่เนี่ยน้ำตก
เนี่ยเราจะเจอผ่านน้ำตก
เขาเขาเป็นเมืองแห่งน้ำตกเลยนะที่เนี่ยและเมืองแห่งลำธาร
โอ้โห ครับ
แล้วก็เลคอย่างที่พี่เอ๋พาไป
โอ้โห อ๋อนี่ ถึงตรงนี้ ตอนนี้มันตรงที่ เป็นฉากหลังเป็นพาลูกลาเซียฮะคุณผู้ชมคุณนิรุตหลับซะแล้ว ปลุกดีไหม นี่อยู่ตรงโอ้โหสวยมาก โอ้มาถึงตรงสวยหลับพอดีเลย I give you a gift. โอเค
เฮ้ยทำไมเรานั่งตรงไหนอันไม่ได้ gift เลย
นี่
โอ้
thank you นี่คุณผู้ชมข้างในน่าจะเป็น
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต นี่ข้างในเป็นช็อกโกแลต
นั่นไงว่าแล้ว
นี่
เราเป็นช็อกโกแลต
เปิดออกมาเป็นช็อกโกแลต
กินเดเปิดแล้วเนี่ย
นี่เป็นเซียน ช็อกโกแลตนะฮะสวิตเซอร์แลนด์นะฮะ หวานมัน BERNINA EXPRESS นะ
For you with love กินหัวใจตัวเอง
นี่เป็นรถไฟที่ ขึ้นมาสูงจากระดับน้ำทะเลถึง2253เลยนะนี่
2 กิโล
สูงที่สุดแล้วนะครับ
กว่า
สูงที่สุดแล้ว
หรือระดับน้ำทะเลถ้าดูเลขที่สีฟ้าจ่อย
ครับ
เป็นหรือ
นี่
So it's tea
thank you thank you nice tea
ice tea
นี่เป็นโลโก้ของ
กิ
BERNINA EXPRESS ของเขานะฮะ
นทั้งนั้นให้อะไรมา
ครับ เป็น Organic Herbs นะฮะ from Valpolicella ชน
เขาคือชาหมักฝรั่ง ที่เคี้ยวหมากฝรั่ง
มาถึงสถานีนี้คุณผู้ชมครับรถไฟน่ารักมากจอดให้เราลงมาถ่ายรูปนะฮะทำเฟรมไว้เรียบร้อยถ่ายนี่ฮะมีการแจ้งไว้ว่าสูงจากระดับน้ำทะเลเท่าไหร่
ว่าหกล้มนะพี่เอ๋ลื่น
2,091 เมตรนะฮะคุณผู้ชมเอากลุ่ม 1 2 3อาเจ้
ไหว โอ้โห ล้ม
มีเล็กอยู่ข้างล่างนะฮะเป็นภูเขาเลยไปดีกว่าเขาต่อคิวอยู่
ใช่ ไปดีกว่า
การนั่งรถไฟบนเส้นทางของ BERNINA EXPRESS เป็นหนึ่งในเส้นทางรถไฟที่มีวิวที่สวยงามที่สุดในโลก เคลื่อนตัวผ่านวิวทิวทัศน์ของภูเขา ทะเลสาบน้ำแข็ง และที่ราบอันสวยงาม เชื่อว่าคุณผู้ชมจะได้รับประสบการณ์ที่น่าทึ่ง และไม่มีวันลืมอย่างแน่นอนครับ
ถึงแล้วถึงแล้ว
โอ้โห
โอ้โห นี่เรากลับมาสวิตเซอร์แลนด์จากอิตาลี
กลับมาเมือง
เมืองแซงมอริส
เซนต์มอริส
แซงมอริสโอ้ bye bye เขามาส่งเราแล้ว
ไปแล้ว
เขากลับไปอิตาลี
กลับนู่นเลยเหรอ
กลับไป อิตาลี
โอ้
โอ้นี่
เป็น
Glacier Express อีกลำหนึ่ง
Glacier Express นี่ก็เป็นเส้นทางท่องเที่ยวอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ
อีกเส้นทางหนึ่ง
แต่เที่ยวนี้เรามา BERNINA EXPRESS นะครับ
สุดยอดนุ่มนวลจอดให้ลงไปถ่ายรูป
ครับ แล้วก็
ตอนนั้นมุมนั้นวิวสวยมาก
เขาอยู่ในเครือของ Rhaetian Railway ของกราวบุนเดนนะฮะกราวบุนเดนเป็นมณฑลนะฮะคุณผู้ชมครับ
เดิน ยิ่งใหญ่มาก
ยิ่งใหญ่มาก
บริการดีข้างในสายท่องเที่ยวเนี่ย
ครับ
ที่ท่องเที่ยวขึ้นไปชมวิวเลยก็จะมีของว่างเสิร์ฟแล้วมีของที่ระลึกแจก
ครับ มีรถไฟหนึ่งขบวนให้เล็กๆข้างในเป็น
ช็อกโกแลตด้วยหัวใจ
<laughs> วันนี้เราเริ่มต้นการท่องเที่ยวจริงๆเราอยู่สวิตนะฮะตื่นเช้ามาอยู่ในเมืองตากอากาศคือเซนต์มอริสคุณผู้ชมสายๆนะฮะทานอาหารเช้าเสร็จก็ นั่งรถไฟไปกิน
อาหารกลางวันมื้อเที่ยง
มื้อเที่ยงนะฮะรับประทานมื้อเที่ยงกันที่
อิตาลี
ชายแดนอิตาลีนะฮะทางตอนเหนืออิตาลีคุณผู้ชมครับรถไฟการเดินทางไป2เมืองนี้มีความหลากหลายนะฮะเลือกได้หลายแบบนะฮะมีตั้งแต่เลือกรถไฟแบบขบวนที่มี open air ก็ได้หมายถึงว่ามีบางโบกี้เขาเปิดหลังคารถไฟเปิดประทุน
ชมวิว รถไฟเปิดประทุน
<laughs> สามารถนั่งปะทะลมหนาวนะ
โอ้โห
ถ่ายรูปโดยไม่มีกระจกกั้นเราจะอยู่ที่สวิตต่อนะฮะเราจะเที่ยวสวิตกันนี่เพิ่งจะมาได้ 3-4 วันเท่านั้นเอง
ใช่เลยยังเหลืออีก9 วัน
นี่นะครับสวิตนี่กับบ้านเรานี่ถือว่าเป็นญาติกันเลยนะฮะ100 กว่าปีนะฮะเราเจริญสัมพันธไมตรีทางการทูตกับสวิตเซอร์แลนด์นะฮะทางรัชกาลที่ 8 ที่ 9 ก็นี่โหมีความชำนาญแถวนี้มากท่านเคยมาศึกษาที่นี่ด้วยนะฮะเป็นปึกแผ่นแน่นแฟ้นก่อนมานี่ท่านทูตเองท่านทูตสวิตเซอร์แลนด์
ใช่ ประจำประเทศไทย
ให้เกียรติคุณวิรุธให้เกียรติทางรายการเข้าไปชวนเข้าไปนั่งพูดคุยนะครับเพื่อจะได้วางแผนให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ชมเมืองสวิตได้อย่างครบถ้วนนะฮะวางแผนการท่องเที่ยววางแผนการเดินทางร่วมกับการท่องเที่ยวหลายๆเมืองทีเดียวฮะสวิตเซอร์แลนด์ยังไม่จบเท่านี้มีอีกเยอะแยะเลย
เปลี่ยนการท่องเที่ยวเป็นระบบใหม่ด้วยการท่องเที่ยวด้วยรถไฟ
แล้วไม่ได้ต้องเดินอะไรวุ่นวายเยอะๆเป็นรถไฟท่องเที่ยวนะฮะ
นั่นไง ใช่
ย้ายเมืองย้ายกระเป๋าก็ไม่วุ่นวายวางไว้หน้าห้องเลยที่เหลือจัดการได้ทั้งหมดสบายมาก
ใช่
เที่ยวนี้ต้องขอบคุณสายการบินด้วยนะมีสายการบิน
คาตา
Qatar Airways ครับขอบคุณมากครับ
กาตาแอร์เวย์ขอบคุณมากๆ
สำหรับรถไฟคุณผู้ชมฮะ Rhaetian Railway นะฮะ BERNINA EXPRESS ด้วยนะฮะที่สนับสนุนการเดินทางทำให้เรามีความสุขสำหรับการเดินทางโดยรถไฟแปลกใหม่แบบนี้ทริปนี้เรียงลำดับการเที่ยวลำดับการรับประทานอาหาร mood ของการท่องเที่ยวนี้ได้เนียบเฉียบขาดมากขอบคุณลีลาวดีฮอลิเดย์ครับเรียงร้อยเส้นทางดีๆให้เรามาเที่ยวแบบนี้คุณผู้ชมครับผมเอณัฐพงศ์รับอาสาพาคุณผู้ชมเที่ยวพา VIP ของผมคุณนิรุตศิริยาเที่ยว
ขอบคุณมากๆพี่เอ๋ประทับใจมากกับการท่องเที่ยวแบบรถไฟของ
ขอบคุณครับ
BERNINA EXPRESS
สัปดาห์หน้าไปไหนกันอย่าลืมติดตามเราสองคนครับวันนี้เราลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากพี่เอ๋ครับ
จริง
รังสรรค์เส้นทางอย่างมีลีลา โดย Elite Holiday